วันจักรี หรือวันจักรี Memorial Day ตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี อันเนื่องมาจาก เมื่อวันที่ หก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นวันครบรอบการก่อตั้งราชวงศ์จักรี ในวันนี้จึงถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวไทยควรให้ความระลึกถึงกว่าจะมาเป็นสยามได้ในทุกวันนี้ ความสำคัญของวันจักรี วันจักรี คือวันที่ระลึกถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี อีกทั้งยังเริ่มก่อสร้างพระนครแห่งใหม่ในนามกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ ที่นับว่าเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ถัดจากกรุงธนบุรี ซึ่งเมื่อครั้งที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานีนั้น มีอาณาบริเวณทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้เป็นเมืองหลวงที่มีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมือง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเปลี่ยนนามใหม่ จากกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ เป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ ซึ่งช่วงเวลาแต่ก่อตั้งกรุงเทพมหานครเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มักเรียกกันว่าสมัยรัตนโกสินทร์ เช่นเดียวกันกับที่เคยเรียกยุคสมัยที่ผ่านมาในสยาม โดยพระเจ้าแผ่นดินในสมัยรัตนโกสินทร์นี้ ได้สืบสันตติวงศ์ต่อเนื่องกันมาในราชวงศ์เดียวกัน จนถึงปัจจุบันมีสิบรัชกาล รวมระยะเวลาแล้วกว่า สองร้อย กว่าปี จากบันทึกตามประวัติศาสตร์ระบุว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้หล่อพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์สี่พระองค์ รัชกาลที่หนึ่ง ถึงรัชกาลที่สี่ ขึ้นประดิษฐานเอาไว้สำหรับให้พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆไป ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ และประชาชนทั่วไปได้ถวายความเคารพสักการะ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นธรรมเนียมปีละครึ่งครั้ง และได้ให้โปรดเกล้า อัญเชิญไปประดิษฐานยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนสถานที่ประดิษฐานหลายต่อหลายครั้ง จนมาถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้เคลื่อนย้ายพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์สี่พระองค์มาไว้ณ ปราสาทเทพบิดร ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าพระชนกนาถ ซึ่งพระที่นั่งสำหรับประดิษฐานพระบรมรูปองค์นี้รัชกาลที่หก ทรงโปรดให้ซ่อมแซมจากพุทธปรางปราสาทเพื่อการนี้โดยเฉพาะ และได้พระราชทานพระนามว่าปราสาทเทพบิดร โดยได้มีการซ่อมแซมและประดิษฐานพระบรมรูปทั้งห้ารัชกาลแล้วเสร็จในเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปขึ้นในวันที่ หก เมษายน ปีเดียวกัน อีกทั้งยังโปรดให้เรียกวันที่ หก เมษายนนี้ว่า วันจักรี